สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมากำจัดตอไม้ที่เราไม่ต้องการ 2 วิธีด้วยกันนะคะ และทั้ง 2 วิธีก็เป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดีค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยดาวจะกำจัดตอของต้นตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณที่เมล็ดเขาเนี่ยน่าจะลอยเข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย
คือดาวเคยตัดไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำการกำจัดเขาค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำการกำจัดให้ดูกันเลยนะคะว่าถ้าเรามีตอแบบนี้เนี่ยการกำจัดเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นดาวก็จะตัดเอากิ่งที่เขาแตกออกมาเนี่ยออกให้ก่อนให้เหลือแต่ตอที่ติดใกล้กับดินมากที่สุดค่ะ ซึ่งวิธีแรกวิธีนี้เนี่ยเหมาะกับตอที่อยู่เดียวๆ
ไม่ติดกำแพงหรือว่าพื้นที่ลาดชันนะคะ
หลังจากที่ตัดกิ่งก้านออกจนหมดแล้วเนี่ยดาวก็ใช้เป็นถุงดำแบบนี้ค่ะ ถุงดำที่ใช้เนี่ยควรมีขนาดใหญ่หน่อยนึงนะ ให้คลุมตอไม้ให้ได้ทั้งหมด และควรเป็นถุงที่หนาหน่อยนึงนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ถุงรั่วค่ะ เราไม่ต้องการให้น้ำและแสงถึงตอไม้ที่เราจะกำจัดค่ะ
เข้า
พอจัดวางถุงดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวช่วยตัวที่2ของดาวก็คือทรายค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นทรายแบบดาวก็ได้ หรือใช้เป็นดินก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ดาวสะดวกเป็นทรายก็ใช้ทรายนะคะ ดาวนำทรายมาโปะบนถุงดำที่เราคลุมตอไม้อีกทีค่ะ เวลาใช้เนี่ยทรายเยอะๆก็จะดีนะคะ จะได้คลุมได้ทั้งหมดเลยค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้แสงและน้ำไม่สามารถเข้าถึงตอไม้ได้ค่ะ ตอไม้ไม่สามารถที่จะแตกกิ่งก้านออกมาได้ ก็จะตุยไปในที่สุดค่ะ อย่างตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับต้นตีนเป็ดหรือว่าต้นพญาสัตบรรณค่ะ ก็น่าจะเมล็ดเขาแหละปลิวมานะ แล้วดาวก็ทำการตัดแล้ว แต่ว่าก็ขึ้นใหม่มาอีกแบบนี้ แล้วก็วิธีนี้ใช้แบบวิธีเดิมไม่ได้ที่ใช้ทรายทับแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับรองที่เราปลูกเป็นมะนาวไว้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง ตัดส่วนที่เป็น แตกออกมาเนี่ยตัดให้ต่ำๆที่สุดเท่าที่เราจะตัดได้ก่อนนะคะ สำหรับวิธีที่2นะคะ เราใช้เป็น เกลือป่นค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็กะเอานะว่าตอไม้ของเราเนี่ยใหญ่ขนาดไหนเราก็ใช้ปริมาณที่ ตามนั้นได้เลยนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปตามด้วย น้ำมันพืชค่ะ ใช้เป็นน้ำมันพืชเก่าหรือใหม่ก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลย แต่วันนี้ที่เราใช้เป็นน้ำมันพืชเก่านะคะ แล้วก็ผสมให้เป็นเนื้อแบบเนื้อครีมแบบนี้เลยค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ และนี่นะคะดาวก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เลื่อยมาเลื่อยเมื่อกี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มจัดการกำจัดตอไม้ของเรากันเลยค่ะ วิธีการในการกำจัดแบบนี้นะคะ ก็ง่ายเลยหลังจากที่เรากวน เกลือกับน้ำมันให้เป็นเนื้อครีมเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเทก็มาวางบนตอไม้แบบนี้ แล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเลยนะคะ เราควรทำช่วง ที่แบบว่าช่วงนั้น ฝนทิ้งช่วงนะ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยก็คือเราก็ต้องเอามาทำใหม่นะคะ เอามาเทโรยใหม่ เนี่ยโรยแผลเลยนะคะ แผลที่ตัดใหม่ๆแบบนี้จะดีมากๆเลยค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะตุยเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกตอหนึ่งที่เราเคยทำไว้นะคะ แห้งเหี่ยวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือตัดยากมากเลยนะคะ เนื้อไม้มันจะแข็งนิดนึง เป็นตอของต้นหม่อนค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรานำมาแชร์ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะ สวัสดีค่ะ